มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ก็เช่นเคยค่ะ ทางช่องนะคะ ไม่พลาดที่จะนำเอาเลขเด็ดหวยฟ้าลิขิตนะคะ งวดวันที่ 1 มีนาคม 2565 เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขเด็ดหวยฟ้าลิขิตงวดนี้ค่ะ จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เลขเด็ดตัวแรกนะคะ เป็นเลข 3 ตัวค่ะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ ไปกันแบบเร็วๆเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ยังคงเป็นเลข 3 ตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้ค่ะ เป็นเลข 3 ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นเลข 2 ตัวแล้วค่ะ เลขเด็ดหวยฟ้าลิขิตนะคะ ไปดูเลข 2 ตัวกันต่อเลยค่ะ เลข 2 ตัวนะคะ ตัวแรกค่ะชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะ เลข 2 ตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ เน้นๆนะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และเลข 2 ตัวสุดท้ายนะคะสำหรับเลขเด่นหวยฟ้าลิขิตงวดนี้ค่ะ งวดวันที่ 1 มีนาคม 2565 นะคะ กับ 2 ตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยค่ะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เป็น2ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะ สำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ